ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มีใจใฝ่ธรรมทุกผู้ทุกคนด้วยนะครับ ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนมีสติรอคอยการทำกาละและเจริญอานาปานสติกันทุกๆวัน แล้วก็เจริญมรณานุสติกัน พึง ระลึกถึงความตายบ่อยๆนะครับ เพื่อให้พวกเราไม่เมาหมกไปกับโลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทา เหมือนที่พระพุทธองค์ท่านได้บอกไว้นะครับ ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่นะครับ ก็ขอให้พวกเราถึง ในสิ่งที่ยังไม่ถึง ทำให้ถึงในสิ่งที่ยังไม่ถึง บรรลุในสิ่งที่ยังไม่บรรลุนะครับ อย่างในวันนี้ก็ จะมาพูดเกี่ยวกับพระสูตร บุพกรรมของการได้ลักษณะมหาบุรุษนะครับ ก็คือ ลักษณะของมหาบุรุษ32ประการนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ภิกษุทั้งหลาย พวกฤาษีภายนอกจำมนต์มหาปุริสลักษณะ ได้ก็จริง แต่หารู้ไหม ว่าการที่มหาบุรุษได้ลักษณะ อันนี้นี้ เพราะทำกรรมเช่นนี้นี้ ก็ภิกษุทั้งหลาย เมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อนในภพก่อน ที่อยู่อาศัยก่อน ได้เป็นผู้บากบั่นในกุศล ถือมั่นในกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ในการบริจาคทาน ในการสมาทานศีล ในการรักษาอุโบสถ การปฏิบัติมารดาบิดา การปฏิบัติสมณพราหมณ์ การอ่อนน้อมต่อผู้เจริญในตระกูล และการ อธิ และในการอธิกุศลธรรมอื่นๆ เพราะได้กระทำได้สร้างสมได้พอกพูนได้มั่วสุม กรรมนั้นๆไว้ ภายหลังแต่การตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ตถาคตนั้น ถือเอาในเทพเหล่าอื่นโดยฐานะ10คือ อายุทิพย์วรรณทิพย์สุขทิพย์ ยศทิพย์อธิบดีทิพย์ รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์ รสทิพย์สัมผัสทิพย์ครั้นจุติจากภพนั้น มาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ จึงได้มหาปุริสลักษณะข้อนี้คือ มีฝ่าเท้า เสมอ จดลงก็เสมอ ยกขึ้นก็เสมอ ฝ่าเท้าถูกพื้นพร้อมกัน ลักษณะที่หนึ่ง ย่อมเป็นผู้ไม่หวาดหวั่นต่อข้าศึก ทั้งภายในและภายนอก คือราคะโทสะโมหะก็ตาม สมณพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกก็ตาม ที่เป็นศัตรู ก็จบไปแล้วนะครับก็ผมก็ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ